วันนี้มาต่อ EP ที่ 2 นะคะ ที่ไปเดินหาของกินแถวชายทะเลปากน้ำปราณ อันนี้ก็จะเป็นมุมเป็นบาร์บีคิวค่ะ ไม้ละ 10 บาทนะ ราคาก็ตามปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้แพงมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นกุ้งค่ะ กุ้งตัวโตๆขึ้นอยู่กับขนาดนะคะว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะแพงหน่อย แล้วก็เดินต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นปลาเผา มีหลายของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะกินอะไรแบบคือหิวอะไรนี่คือหยุดได้เลยแต่มาหยุดที่ร้านนี้ ชอบร้านนี้มากเลยค่ะ
ข้าวกล่อง 40 แล้วถ้างบอย่างเดียวอ่ะ อันนี้งบปลาอะไรอะคะ ปลาอินทรีเอาข้าวกล่องหนึ่งค่ะ มีข้าวกล่องละ40 บาท หมึกไข่ไม้เท่าไหร่อะคะ โหแบบน่ากินมากค่ะ เนี่ย ของเขา ต้องบอกว่า ไข่งู อันนี้คือแบบเยอะมากค่ะ
หมึกย่างร้านนี้ก็คือเขาย่างสดๆเลยนะคะ เอาหมึกสดๆมา พอลูกค้าสั่งเขาถึงย่างค่ะ ร้านนี้คนต่อคิวกันเยอะมากนะ ราคาเขาก็ไม่แพงค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นไก่ย่างปลาเผานะคะ ราคาก็ถือว่าซื้อกินได้ค่ะ
อันนี้แบบว่ากุ้งเต้น
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งตัวเหมือนเป็นยำกุ้งเต้นนะคะ สดๆเลยเขามีมาเป็นถุงอย่างนี้นะคะ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกหมูกรอบหมูสามชั้นทอดอย่างเงี้ยค่ะ คนต่อคิวกันเยอะมาก เดินไปแบบว่าคนแบบมาหาของกินกันเยอะมากเลยค่ะ ยายนุ่นก็เดินไปพอหิวก็แวะซื้อน้ำส้ม2ขวด แล้วก็ร้านนี้จะบอกว่าปูเขาตัวใหญ่มาก เป็นปูดำนะคะ เป็นปูดำปูทะเล มีคนบอกว่าเนื้อเยอะมากค่ะ อันนี้แบบโหยแบบเห็นไซส์แล้วนี่ชอบเลยค่ะ แต่ว่าแล้วมันก็มาสะดุดตาที่ร้านนี้ซูชิมาทะเลแต่กินซูชิอยากคิดดูอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เดินต่อไปก็จะมีเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ เป็นมีเบเกอรี่ขายอันนี้3ชิ้น100ยายนุ่นก็ซื้อกลับมากินเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นร้านนี้ต้องหยุดค่ะร้านไก่
ค่ะแต่เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
มันเป็นไก่ทอดนะคะ อันนี้แต่เขาทอดแบบน่ากินมากอะแล้วก็รองด้วยใบตองก็เลยแวะซื้อ1ชิ้น อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่คนซื้อของกินแล้วก็มานั่งชิลๆทางฝั่งนี้นะคะ ติดชายทะเลเลย เห็นไหมคะของกินจะเป็นแนวยาวเยอะมากเลยค่ะ พอซื้อเสร็จนะคะ เราก็ข้ามมากินฝั่งนี้นั่งชิลๆกันไปเลยค่ะ เขาจะแบบว่าเหมือนทำเป็นลานนั่งกินแล้วก็แบบว่าทำเหมือนเป็นที่ให้เด็กวิ่งเล่นได้อะค่ะ เราก็เดินต่อกันไปเลย สายตายังไม่ลดละหาของกิน <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือของมันน่ากินทั้งหมดเลยอ่ะยายนุ่นก็แบบเดินเพลินเลยค่ะ เราก็เดินเดินหยุดกันที่ร้านนี้ค่ะ ไอติมมะพร้าวกะทินะคะ อันนี้ ใส่ได้3อย่าง
กินกะทิสดใส่3อย่าง
ใส่นมกับถั่วด้วย
ใส่ด้วยค่ะ
ได้มาแล้วไอติมกะทิมะพร้าวสดกินฟินๆกันเลยค่ะ